สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ศรีสุวรรณยื่นกกต.ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย สถานะรัฐมนตรี นิพนธ์บุญญามณี เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นายศรีสุวรรณจันยา นายกองค์การสมาคม พิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย เข้ายื่นคำร้องต่อกกต.ขอให้พิจารณาข้อเสนอ ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกศูนย์ ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ แปด หรือไม่ จากกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มีคำสั่งให้นายนิพนธ์พ้นจากตำแหน่งนายกอบจ.สงขลา หลังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มีมติชี้มูลว่านายนิพนธ์ซึ่งขณะดำรงตำแหน่งนายกอบจ.สงขลาเมื่อปี สองห้าห้าหก ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ กรณีละเว้นไม่เบิกจ่ายค่ารถ ซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์ ให้เอกชนที่ประมูลได้ ทั้งที่ส่งมอบรถให้อบจ.สงขลาแล้วรวมวงเงิน ความเสียหาย ห้าสิบสอง ล้านบาท นายศรีสุวรรณจันยากล่าวว่ากรณีดังกล่าวก่อให้เกิดความเสียหายต่อราชการซึ่งปปช.ชี้มูลความผิดเมื่อต้นปี หกสี่ และส่งเรื่องไปยังกระทรวงมหาดไทยให้เอาผิดนายนิพนธ์ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มีคำสั่งออกมา เรียบร้อยแล้วคือให้ปลดออกจากนายกอบจ.สงขลาย้อนหลังไปสมัยที่นายนิพนธ์ดำรงตำแหน่งอยู่ เมื่อนายนิพนธ์ถูกให้ออกจากราชการก็น่าจะเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติเรื่องการเป็นรัฐมนตรีไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ ทางสมาคมจึงเห็นว่ากกต.ควรต้องพิจารณาและส่งเรื่องให้กับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับนายนิพนธ์ทำให้ไม่สามารถดำรงตำแหน่งในรัฐบาลชุดนี้ต่อไปใช่หรือไม่ การที่นายนิพนธ์ ยังไม่ยอมออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีโดยอ้างว่าได้ใช้สิทธิ์ที่ยื่นเรื่องต่อศาลปกครองให้เพิกถอนคำสั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้ว และเรื่องยังอยู่ในการพิจารณาของศาลปกครองจึงไม่ควรจะมาบังคับ ตนเองให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแต่ในความเป็นจริงมีหลายกรณีก่อนหน้านี้ ทั้งบุคคลที่เป็นข้าราชการหรือนักการเมืองเมื่อถูกคำสั่งให้ออกจากราชการแล้วก็ถือว่าไม่มีคุณสมบัติที่จะไปสมัครรับเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นในระดับชาติหรือระดับท้องถิ่นฉะนั้นกรณีของนายนิพนธ์ก็เช่นเดียวกันก็จะอ้างว่าเรื่องนี้ยังไม่เป็นข้อยุติเพราะได้ฟ้องคดีไว้ตามสิทธิ์ก็ไม่น่าจะเป็นเหตุผลได้ดังนั้นกกต.ซึ่งมีอำนาจหน้าที่โดยตรงตามรัฐธรรมนูญไว้กำหนดมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสาม ควรยื่น ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายนิพนธ์ยังมีคุณสมบัติที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีหรือไม่ โดยระยะเวลาดำเนินการไม่ควรจะเกิน สิบห้า วัน เพราะคำสั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มีออกมาแล้ว และปปช.ก็ชี้มูลความผิดชัดเจนแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดก้าวไกลเตรียมผนึกฝ่ายค้าน ยื่นอภิปรายมาตรา หนึ่งห้าสอง คาดเปิดศึกซักฟอกปลายเดือนพฤศจิกายน นายพิจารณ์ ชาวพัฒนพงศ์ สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการเตรียมเข้าชื่อ ยื่นญัตติเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง ว่าพรรคก้าวไกลจะยื่นญัตติร่วมกันกับฝ่ายค้าน โดยเมื่อเปิดประชุมสมัยสามัญที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ก็จะมีการพูดคุยกันในวิปฝ่ายค้าน เกี่ยวกับรายละเอียดและวันที่จะยื่นญัตติ ทั้งนี้ในความเห็นของพรรคก้าวไกลคิดว่าน่าจะยื่นญัตติภายใน สอง สัปดาห์ หลังจากเปิดสมัยประชุมสภาและอภิปราย ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนอย่างไรก็ตาม ต้องหารือกันในพรรคร่วมฝ่ายค้านอีกครั้ง เพราะตนคิดว่าเราควรทำงานร่วมกันเพื่อความเป็นเอกภาพ โดยประเด็นที่จะอภิปราย เช่น เรื่องการจัดการโควิด สิบเก้า การเตรียมความพร้อมในการเปิดประเทศ ปัญหาของผู้ประกอบการและผู้ใช้แรงงานที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ปัญหาเศรษฐกิจ รวมถึงการเอื้อประโยชน์ให้กับทุนใหญ่รายใหญ่ คุณพิจารณ์กล่าวอีกว่า ผลลัพธ์ที่คาดหวังจากการอภิปรายในครั้งนี้ แน่นอนว่าถึงเวลาแล้วที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ควรที่จะมอบอำนาจคืนให้กับประชาชนให้มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำที่จะพาประเทศพ้นวิกฤต เราหวังว่าจะเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการยุบสภาหรือพลเอกประยุทธ์ลาออก ความคืบหน้าล่าสุด สวนดุสิตโพลเผย คนไทยเลือกพิธาเป็นนายกอันดับหนึ่งตามด้วยบิ๊กตู่ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สวนดุสิตโพล มหาวิทยาลัยสวนดุสิต สำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อกรณีความเคลื่อนไหวของพรรคการเมือง กลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คน ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสี่ พบว่าประชาชนมองว่าการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่างๆ วันนี้แสดงให้เห็นถึงความแตกแยกในพรรคการเมืองร้อยละ หกสิบจุดศูนย์เก้า คิดว่าน่าจะมีการเลือกตั้งสสในต้นปี สองห้าหกห้า ร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดแปดหก หากมีการเลือกตั้งใหม่ก็จะทำให้ได้เปลี่ยนรัฐบาลร้อยละ ห้าสิบแปดจุดสามหนึ่ง ถ้ามีการเลือกตั้งคิดว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะได้คะแนนเสียงมากที่สุดร้อยละ สามสิบส องจุดเก้าสี่ รองลงมาคือพรรคก้าวไกล ร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสองหนึ่ง นายกรัฐมนตรีที่อยากได้คือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหกเจ็ด รองลงมาคือประยุทธ์จันทร์โอชา ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด โดยภาพรวมประชาชนคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะเลือกตั้งใหม่ ร้อยละ เจ็ดสิบจุดสองเก้า โดยมีการสรุปว่าการขยับตัวของพรรคการเมืองทั้งพรรคเล็ก พรรคใหญ่ในช่วงนี้ดูเหมือนจะเป็นการเตรียมตัวรับการเลือกตั้งใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นไวกว่ากำหนดเดิม ถึงแม้ประชาชนจะมองว่าการเคลื่อนไหวของแต่ละพรรคการเมืองในช่วงนี้สะท้อนให้เห็นถึงความแตกแยกภายในพรรคและเป็นเพียงการสร้างกระแส แต่ก็ต้องยอมรับว่าฝ่ายประชาชนเองก็ลุ้นอยากให้มีการเลือกตั้งโดยเร็ว กระแสของพรรคเพื่อไทยยังคงไปได้ดี แต่กระแส นายกจากการสำรวจครั้งนี้กลับเป็นพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่มีกระแสดีขึ้นมาก ต้องมารอดูกันอีกว่าถ้ามีการเลือกตั้งจะมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมืองได้จริงหรือไม่ เพราะการเมืองเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และทุกความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองนั้นก็อยู่ในสายตาของประชาชนเสมอ ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมือง การปะทะขัดแย้งของประยุทธ์จันทร์โอชา การต่อสู้ภายในพรรคพลังประชารัฐ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามากด้วยความเข้มข้น เหมือนกับว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากำลังต่อสู้อยู่กับนักการเมืองอย่างนายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ นายสันติพร้อมพัฒน์ และนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์เป็นต้น แต่เอาเข้าจริงๆ หก รัฐมนตรีเสมอเป็นเพียงตัวแทน คำตอบก็คือการเดินทางเข้าหารือของ หก รัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐ ภายหลังการประชุมครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเป็นการหารือกับใครในทำเนียบรัฐบาล คำตอบย่อมเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จึงกลายเป็นว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากำลังปะทะกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แผนการที่ออกมาจากการหารือณทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม แท้จริงแล้ว คือความต่อเนื่องจากปฏิบัติการการปลด เมื่อวันที่ แปด กันยายน นั่นคือคำสั่งปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจากรัฐมนตรี ความน่าสนใจอย่างที่สุดก็คือ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งปลดเมื่อวันที่ แปด กันยายน ไม่ว่าจะเป็นการรุกไล่จากวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามีหลังพิง นั่นก็คือหลังพิงอยู่กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หากดูจากวันที่ แปด กันยายน มายังวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ก็จะเห็นอย่างเป็นรูปธรรม นั่นก็คือ หลังพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เมื่อวันที่ แปด กันยายน ตำแหน่งเลขาธิการพรรคของร้อยเอกธรรมนัส ก็ยังอยู่ เป็นหัวหน้าพรรค พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบอกให้อยู่ และเมื่อประสบเข้ากับมรสุมลูกใหญ่ ด้วยยุทธการรุกไล่ให้พ้นไปจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ยังปกป้องอย่างเต็มกำลัง ปกป้องได้หรือไม่อย่างไรคงได้คำตอบออกมาแล้ว จากนี้จึงเห็นได้ว่าความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐ มากด้วยความแหลมคม ในที่สุดแทนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะปะทะกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากลับต้องเผชิญกับแรงต้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ กลายเป็นการประลองพลังระหว่างพี่น้องกลุ่มสามปอ ความคืบหน้าล่าสุดบิ๊กป้อมหงุดหงิดถูกจี้ถามปมขู่ลาออกจากหัวหน้าพรรค ย้อนถามที่ไหนวะ ที่พรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เดินทางมาพร้อมกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค โดยมีนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์เหรัญญิกพรรคมารอรับ พลเอกประวิตรให้สัมภาษณ์ถึงการหารือ กับแกนนำพรรค และสสพรรคที่มูลนิธิป่ารอยต่อเมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาและมีการกล่าวในที่ประชุมว่า หากยังทะเลาะกันก็จะลาออกโดยพลเอกประวิตรหันมาตอบอย่างหงุดหงิดว่าที่ไหนวะ ผู้สื่อข่าวถามว่าไม่มีการทะเลาะกันใช่หรือไม่พลเอกประวิตรไม่ตอบก่อนเดินขึ้นลิฟต์เข้าห้องประชุมทันทีที่ชั้นห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าร้อยเอกธรรมนัสซึ่งเดินทางมาพร้อมกับพลเอกประวิตรมีสีหน้าตึงเครียด และแหวกกลุ่มสื่อมวลชนขึ้นลิฟต์ไปพร้อมกับพลเอกประวิตรและนางนฤมล ทั้งนี้นางนฤมลให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าการประชุมวันนี้ขอให้รอฟังหัวหน้าพรรค เมื่อถามถึงกระแสข่าวการเคลียร์ใจ กับแกนนำและสสของพรรคซึ่งพลเอกประวิตรขู่จะลาออกหากปัญหาไม่ยอมจบนั้นนางนฤมลกล่าวว่าไม่ทราบเห็นแต่ในข่าวส่วนเรื่องที่พลเอกประวิตรขู่จะลาออกตนก็ไม่ทราบท่านไม่ได้ให้สัมภาษณ์ เมื่อถามว่าช่วงหลังที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีเหมือนจะไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ นางนฤมลยกมือขอโทษพร้อมกล่าวว่า ตนยังปรารถนาดีกับทุกคนเสมอแต่บางเรื่อง ไม่อยากพูดเพราะเป็นเรื่องอ่อนไหวเมื่อถามย้ำว่ากำลังใจดีอยู่ใช่หรือไม่นางนฤมลกล่าวว่าก็ทำงานให้พรรคให้ประชาชน